ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีกับพี่แอนดริวด้วยค่ะ ก็คว้ารางวัล นี่เลย
MThai
ค่ะซึ่งแน่นอนเหมือนแบบว่าปีนี้เรากลับมารับงานแสดงมากขึ้นก็มีคนพูดถึงมากขึ้นเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับทำงานแล้วมีคนชอบมีคนพูดถึงเราเป็นกำลังใจครับ
ค่ะ เราก็มีแฟนคลับมาเชียร์ด้วยวันนี้ค่ะ
ใช่ครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับทั้งที่ไม่ได้มาด้วยที่มาวันนี้และที่ไม่ได้มาด้วย
ค่ะคิดว่าอะไรทำให้คนพูดถึงเราเยอะได้ขนาดนี้คะ ความหล่อ
<laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันครับขอบคุณพระเจ้าทุกคน มีความรักให้ผมเยอะเหลือเกินบางทีมันเยอะมากบางทีผมไม่ค่อยกล้าเข้าไปอ่านด้วย
ค่ะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์เลยใช่ไหมคะ
ไม่ ไม่ใช่ว่าไม่
ค่ะ
ได้สนใจหรืออะไรแต่บางทีมันเยอะมากอ่ะผมเป็นแบบเหลิงง่ายอ่านแล้วเดี๋ยวแบบลอยบินหายไปไหนไม่มีใครคอยดึง
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีคนที่เขามาคอยบอกให้ฟังบ้างว่ามีคนพูดถึงมีคนเขียนถึงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ค่ะ ค่ะอย่างล่าสุดก็วิมานเมฆาก็จะจบวันศุกร์นี้เนาะ
ครับ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ feedback เรื่องนี้
ดีครับคนพูดถึงเยอะครับผมไม่รู้ว่าเรตติ้งมันเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าเวลาไปไหนก็คนก็ชอบคนก็บอกคนพูดถึงเยอะเยอะมากครับก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ อืมค่ะซึ่งก็เรื่องที่กำลังถ่ายอยู่ก็เป็นซีรีส์เนาะ
ครับ
อืมค่ะจะมีโปรเจกต์อะไรพิเศษอีกไหมคะสำหรับพี่แอนดริวเอง
ตอนเนี้ยเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องหนึ่งที่เล่นกับน้องพลอยสายลับรักป่วน
ค่ะ
ก็เป็นช่วงระหว่างที่กำลังจะถ่ายเรื่องต่อไปรอเวลานิดนึงมัน delay นิดนึงอ่ะตอนนี้ delay ไปหมดเลย
ค่ะก็ต้องรอติดตามเนาะ
ครับ
ค่ะจะมีงานอีเวนต์ไหมคะให้แฟนคลับไปเชียร์กัน
เร็วๆนี้ยังไม่มี
ก็ต้องรอดูก่อน
<laughs> ครับ
ค่ะเขินไหมคะป้ายพี่แอนดริวใหญ่มาก
ดีใจครับ
เนาะ
ดีใจครับ
รุ่นนี้แล้ว
<laughs>
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวขยับด้านซ้าย